สวัสดีครับ เป็นคนที่ชื่อพี่เบียร์นะครับ เรียกว่าเบียร์ก็ได้ในอนาคต อันดับแรกละกันขอทวนความรู้น้องๆสัก 10 ข้อก่อนละกัน ห้องนี้ใครเป็นสิวบ้าง ใครเป็นสิว เป็นสิวบ้าง เอาใครใช้ครีมที่ขายตามออนไลน์บ้าง ดีแล้ว ไม่ใช้ ถ้าใช้ก็มีวิจารณญาณหน่อยนึง เพราะว่าในครีมส่วนใหญ่มีสารอะไร เออ สารสเตียรอยด์ อาจจะพี่จะให้ ก่อนจะทำกิจกรรม พี่จะให้ดูวิดีโอสั้นๆ แล้วน้องก็จับใจความมันให้ได้ว่าวิดีโอเขาต้องการสื่อถึงอะไร หน้าเขาเป็นไง หน้าเขาดีไหม เออ แล้วเขาอะมีสิวนิดหน่อย เขาเลยแบบเครียดไง เป็นกังวล เป็นสิวโตแล้วเดี๋ยวไม่หล่อไง หาซื้อครีมในเน็ตใช่ป่ะ เราไม่ได้ดูเลยว่าข้างในมีสารอะไร เขาใช้ไปใช้มาเป็นไง หน้าเละ ถ้าเขาลองมาใช้อะไร จระเข้ ครีมธรรมชาติใช่ป่ะ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ยังไม่เห็นผล เขากลับไปใช้ครีมตัวเดิมที่เป็นสารสเตียรอยด์ คราวนี้หน้าเขาก็แพ้หนักกว่าเดิม ก็คือเขาเล่าว่าเขานอนเนี่ยเขานอนไม่ได้เลย เขานอนเขาต้องตื่นมากลางดึกมาซับน้ำเหลือง เพราะว่าหน้าเขาแพ้ไหม้จากสารสเตียรอยด์ ปะ หมอก็บอกว่ารักษายังไงก็ไม่หาย รักษายาก ก็คือเขาใช้อย่างต่อเนื่องใช้มานานอยู่ดีๆเขาก็หยุดเลย ก็คือเลยไม่ได้ค่อยๆค่อยๆหยุดค่อยๆลดการใช้ไปใช่ปะ หน้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ จากวิดีโอเนี่ยเขาสื่อถึงสารเคมีอะไร มีประโยชน์ไหม มีปะ มีปะ ประโยชน์คือไง สิวมันหายไปพักหนึ่งใช่ปะ อ่ะแล้วโทษอ่ะ ใช้เยอะเกิน เออ หน้ามันแพ้สเตียรอยด์มันก็เป็นหนักกว่าเดิม อ่ะละแล้วหนูคิดว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างอื่นอ่ะมีปะที่เป็นสารอินทรีย์นอกจากสเตียรอยด์ มีอะไรบ้าง ในอาหารมีปะ อะไรเช่นอะไร อ่ะน้ำส้มสายชูใช่ปะ เออใช่อ่ะ
เฟตามีนเป็นยากระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง มีฤทธิ์ช่วยเปลี่ยนแปลงปริมาณสารในสมอง และส่งผลต่อเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์และภาวะอยู่ไม่นิ่ง ประโยชน์ใช้เป็นยาพ่นเพื่อลดน้ำมูกและรักษาหอบหืด ส่วนยาเม็ดรักษาโรคลมหลับและโรคซึมเศร้า แล้วก็โทษนะครับ มีหัวใจทำงานผิดปกติ แล้วก็อาการผิดปกติทางจิต
โรคพุ่มพวง โรคสะเก็ดเงิน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง รวมไปถึงป้องกันการอาเจียนในผู้ที่รับยาต้านมะเร็งนะคะ โทษของสเตียรอยด์ก็คือ กดภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ภูมิคุ้มกันลดลง ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย ทำให้เยื่อบุในกระเพาะอาหารบางลง ทำให้กระดูกพรุนแตกหักง่าย ทำให้อ่อนเพลีย กล้ามเนื้อบริเวณขาและแขนไม่มีแรง ทำให้อารมณ์แปรปรวน โดยการใช้สารสเตียรอยด์ในปริมาณมากจะทำให้เกิดอาการเป็นสุข จึงทำให้ผู้ที่ใช้เสพติดสเตียรอยด์ได้ค่ะ
แล้วก็ใช้ในการลอกผิวผลัดเซลล์ผิวได้ค่ะ แล้วก็ช่วยให้ปรับเซลล์ผิวให้มีความสม่ำเสมอ
เลือกสองอันครับ
ก็ทำให้ดีครับ เพราะทำให้ดีครับ